รถยนต์ Suzuki Dzire 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดได้รับการเปิดตัวพร้อมกับการปรับโฉมทั้งภายนอกและภายในที่โดดเด่นมากยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ขนาดเล็กที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองและความประหยัดน้ำมัน Suzuki Dzire ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก โดยเฉพาะรุ่นปี 2025 ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่และความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ภายนอกของ Suzuki Dzire 2025 ได้รับการออกแบบให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้าแบบ LED ที่เพิ่มความสว่างและความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน พร้อมด้วยเส้นสายรอบคันที่ดูมีมิติมากขึ้น ล้ออัลลอยใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและทันสมัย ในขณะที่ขนาดตัวถังยังคงกระทัดรัดเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองหรือในพื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่น ภายในห้องโดยสารของ Suzuki Dzire 2025 ถูกออกแบบให้มีพื้นที่กว้างขวางนั่งสบายแม้จะเป็นรถขนาดเล็ก วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารมีคุณภาพดีขึ้น พร้อมระบบความบันเทิงจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบแอร์อัตโนมัติช่องเสียบ USB ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ผู้โดยสารทุกตำแหน่ง นอกจากนี้ยังมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่สามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ด้านขุมพลัง Suzuki Dzire 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร 4 สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ 83 แรงม้าแรงบิด 113 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่มีการปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นและตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น สมรรถนะของเครื่องยนต์เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปทั้งในเมืองและนอกเมือง โดยยังคงความโดดเด่นในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมัน ซึ่งเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 23-25 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพถนนและพฤติกรรมการขับขี่ ระบบความปลอดภัยในรุ่นปี 2025 มีการอัปเกรดให้ทันสมัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS พร้อม EBD ถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันกล้องมองหลังขณะถอยจอด และระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยสำหรับรุ่นท็อปจะมาพร้อมระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน เพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางระยะไกลและการใช้งานในเมือง นอกจากนี้ซูซูกิยังคงเน้นเรื่องความคุ้มค่าของราคาขาย โดยราคาจำหน่ายในประเทศไทยเริ่มต้นประมาณ 500,000 บาทต้นๆ ไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาประมาณ 600,000 กว่าบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงง่ายเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งในเรื่องของอุปกรณ์ภายใน เทคโนโลยีและความปลอดภัย Suzuki Dzire